ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามานะครับ เอ่อ วันนี้เมื่อนี้นะครับมาอัปเดตนะครับอัปเดตสวนหน้าบ้านนะครับเอ่ออยู่หน้านะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับฝนเพิ่งหยุดไปเอ่อสองสามมื้อนะครับฝนบ่ตกไปสองสามมื้อแล้วนะครับ เอ่อประมาณเบิ่งจากจากกรมอุตุเขาว่าประมาณปลายปลายเดือนนะครับปลายปลายเดือนก็จังสิตก อ่าได้ตัดหญ้านะครับเฮ้ยตัดหญ้า ดินเริ่มอ่า นี่ก็ซุ่มอยู่ครับดินซุ่มซุ่มซุ่มตลอดอยู่ฝนตกมังหันนี่เป็นเอ่อ เป็นอาทิตย์มั้งเนาะอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเนาะ เอ่อเลยอัปเดตสวนนะครับอ่าโซนตรงนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นสวนนะครับอยู่หน้าบ้านนะครับ เอ่อเป็นโคกหนองนาที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ พื้นที่นี่ก็ประมาณหก หกไร่กว่านะครับหกไร่ซับงานนะครับ ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นอนอยู่หน้า อ่าเป็นบ้านหลังน้อยๆนะครับนะครับอ่า อันนี้ <laughs> มันแดดนะครับมันแดดมันก็เลยช่วงส่งหย่อนแสงหน่อยผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จเมื่อกี้นี่ครับช่วงนี้ครับ อ่าตัดหญ้าเสร็จก็เลยเอาอัดอัดคลิปไว้นะครับ ก็เลยอัดคลิปไว้เนี่ยครับเป็นเอ่อ โซน นะครับเอ่อหน้าบ้านนะครับนี่ครับอยู่หน้าบ้านอันนี้บ้านเจาะนะครับ อ่าอันนี้เป็นมาทั้งหน้านี่เป็นบักตูมนะครับเด้ออ่าเป็นบักตูม เอ่อบ่ได้กินโดนนะครับ นะครับ ก็เลยปลูกไว้นะครับปลูกไว้อันนี้แฟนผมตัดออกนะครับบ่อยบ่อยากให้มันสูงว่าซั่น ตัดออกมีบักฮุงบักหยังนะครับอันนี้เป็นกล้วยเอ่อ กล้วยไอ้ กล้วยหอกกล้วยเป็นกล้วยกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่อันนี้กล้วยไข่ตัดแต่งหนอเพราะตัดหญ้าเสร็จก็มีการตัดแต่งครับเพราะกัดตัดหนอออกนะครับผมสีจงไว้ประมาณ เอ่อกล้วยนี่สีจงไว้แค่ต้นเดียวนะครับต้นเดียว นอกจากเอ่อมัน มันใกล้สิออกปีนะครับเบิ่งว่าต้นใหญ่กาว่ามันสิใกล้ใกล้สิออกปีหรือว่าเห็นใบสุดท้ายมันเป็นใบสั้นๆเนาะ เอ่อถ้าคนปลูกกล้วยก็สิรู้จักเนาะ เอ่อใบสุดท้ายมันสิเป็นสั้นๆหน่อยๆนะครับประมาณ โอ้ประมาณนี้นะครับมันมันสิมันใบมันสิบ่ยาวคือ เอ่อคือคือใบกล้วยที่มันมันออกมาปกติไหมครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเนี่ย มันย้อนแสงเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นใบสั้นๆก็มูนะครับเป็นใบสุดท้ายนะครับ มันมันกำลังมันออกมาแล้วมันก็สิเอ่อ เดี๋ยวมันก็สิไอ ปีมันสิออกน้ำกลนมานะครับ นี่เป็นบักฮุงนะครับ อ่าอันนั้นก็จะมีแมว <laughs> แมวเยอะนะมีแมว <laughs> นะครับ อ่าอันนี้เป็นเอ่อ เอ่อไอ บักม่วงบักม่วงแดงจักรพรรดินะครับหน่วยหน่วยเอ่อหน่วยแดงๆง่ายๆครับบักม่วงออกม่วงนะครับง่ายๆ ครับช่วงฝนตกหึ่มครับ มีอ้อยเอ่อ อันนี้เป็นอ้อยแม่ผมเพิ่นได้มาตอนเอ่อตอนบุญพระเวทนะครับปีปีที่แล้วนะครับนี่ครับ อ้อยอันนี้ก็เลยเอามาปลูก เอ่อในมาทอนหนึ่งประมาณคาศอกเนี่ยนะครับ ในมาทอนหนึ่งก็เลยมาปลูกไว้นะครับบอกเพิ่นหาเบิ่งอ้อยนะครับ เอออ้อยมันก็อันนั้นดีนะครับ ผมก็เลยรีรีรีใบออกเพราะให้มันหกนะครับคืออ้อยอ้อยอ้อยปลาอ้อยนะครับ ก็ค่อยรีใบออกมันยาวไปเรื่อยก็รีใบมันออกไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว นี่เป็นบักฮุ้งนะครับบักฮุ้งปลูกกินนะครับเหลือก็ขายนะครับบางทีก็เด็ดหน่วยมันเอ่อ นะครับ เอาหน่วยไอ้หน่วยดิบนะครับ หน่วยดิบเอาไปขายว่างขายนะครับว่างขายอยู่หน้าบ้านครับแม่นะครับ หน่วยดิบแล้วก็มีเอ่อ เป็นชมพู่นะครับชมพู่อันนี้ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับโอ้ไปแล้ว เหนียว ชมพู่นะครับเป็นทับทิมจันทร์นะครับ อันนี้ปลูกปีนี้นะครับ อันนี้ปลูกปีนี้แต่ว่าต้นซื้อต้นใหญ่มากก็เลยก็เลยอันนั้นมันก็เลยต้นใหญ่นะครับ ปลูกเอ่อ ปีนี้อันก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ เอ่ออันนี้ปลูกปีเอ่อปีที่แล้วนะครับปลูกปีที่แล้ว อันนี้ต้นน้อยนะครับตอนนั้นมันมีเอ่ออันนั้น เอ่อเอียงล่ะนี่ครับแตกยอดออกมา เอ่อมันมีเอ่อ พวกหนอนนะครับพวกเอ่อพวกแมงแมงปีกแข็งไหมครับไอ้คล้ายๆแมงกี้แมงอีนู่นนะครับ ปีกแข็งมา มาไอ้ไอ้อันนั้น แม่นยังเหนียว หิวเข่าติ ครับแมวเพื่อน แมวสามสีเพื่อนนะครับมาอยู่นำอยู่ซื่อๆก็มาอยู่นำ เอาอยู่ก็อยู่ไปนะครับ <laughs> นะครับมีคานะครับเป็นคาแดงใหญ่นะครับ ปลูกอันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับเด้อเดี๋ยวสิงห์ย่างไปเบิ่งทางบุญอันนี้เป็นแตงเอ่อ อันนี้เป็นแตงไทยครับออกหน่อยหนึ่งเอ่อ มันแตงเป็นแตงไทยที่อยู่นี่แหละครับผมผมกินหรอกผมก็เลยเอาในมันมาวาน วานน้ำข้นเอ่ออันนี้ไหมครับข้นข้นคาเนี่ยไหมครับข้นคา นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อชมพู่อยู่นี่มีทั้งเทิงนี่มีสามต้นนะครับทั้งหลังมีต้นหนึ่ง นี่ครับเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ไอ้เราปีหน้า ปีหน้าว่าเนี่ยอาจจะได้กินหน่อยนะครับจังหน่อยนะครับ นะฮะ หน่อยหน่อยข้างๆกันเราเป็นกล้วยหอมครับกล้วยหอมปทุมนะครับ นะครับเพื่อนก็เนี่ยยางเลาะแหละเลาะแหละน้ำกรดมา ครับแต่หางบ่หางเฮียนตะเคียนนะครับ มีการตัดแต่งนะคะ ค่าเนี่ยก้อนนี่มันใหญ่เหรอครับเพิ่นก็เลยเอ่ออยากให้มัน เขาไปเบิ่งในคลิปแต่อยากให้มันแตกตัดใบแก่บอกว่าสันล่ำแก่ๆออกสันก็เลยลองลองตัดเบิ่งครับอันนี้ทดลองนะครับเด้อ ลองตัดเบิ่งว่ามันเออ มันสิแตกบ่ นะครับมันแก่แล้ว นะเป็นกอเก่านะครับผมเอาเอ่อเอาออกบ่หมดนะครับ เอ่อเอาออกน้อยนึงเอาออก เหลือไว้อยู่ประมาณสี่หาลำนะครับ ให้มันแตกขึ้นมาใหม่นี่นะครับผมเอามาขยายช่วงนี้แหละครับนี่ อันนี้เป็นค่าที่ผมขยายนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ ยางลงไปไกลๆนี่ก็สิมีเอ่อ เอ่อเป็นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับผมอัปเดตไปแล้วเนาะ เอ่ออายุประมาณสองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่า ถ้าต้นต้นที่เบื้องนี่ก็ อายุเดือนกว่าครับเดือนกว่า เนี่ยอันนี้เดือนกว่าที่ผมที่มันตายแล้วผมเอามาสอบ อายุเดือนกว่านะครับก็โอเคครับค่อนข้างแตกยอดครับ ถ้าแตกยอดดีหมดครับสำหรับผมเฮ็ดให้ต้นไม้แตกยอดดีหมดเดี๋ยวผมสิได้เอาเอ่อ เอาไม้ค้ำออกนะครับมันมันหลักหลักมันดีแล้วนะครับ หากมันไปไกลแล้วก็สิเอาออกนะครับนี่ก็จะมีดอกกระเจียว นี่ครับเป็นดอก นะครับ ดอกกระเจียว อันนี้เป็นกระเจียวเอ่อ อ่ากระเจียวแดงกระเจียวป้าบ้านเฮานะครับ นะครับดอกเดี๋ยวเด็ด โอ้ย เนี่ยครับเป็นกระเจียวป้าบ้านเฮานะครับ อืม อืมนี่กระเจียวป้าบ้านเฮานะครับ เอ่อย่ายข้างบ้านนะครับขอเพิ่นมาปลูก ได้หาหกหลุมนะครับหาหกหลุมแล้วก็ผมก็ซื้อเอ่อ ดอกกระเจียวเอ่อเพชรน้ำผึ้งมาปลูกนะครับได้ประมาณยี่สิบกว่าหลุมนะครับ แต่มันก็ อันนั้นไปแล้วครับออก ออกออกออกอันนั้นไปแล้ว ออกไอ ออกดอกไปแล้วนะครับนะครับอันนี้เป็นเพชรน้ำผึ้งนะครับข้างล่าง ไปนี่ครับอืม นี่เป็นเพชรน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวหาเบิ่งกันมันมันสิมีอีกบ่ผมก็เก็บไปหลายแล้ว นะครับ เอาไปเอ่อกินครับของผม ผมกินดิบครับกินกับตำบักหุ่งนะครับแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินดิบจักเที่ยเพิ่นว่า เอ่อแม่ผมเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินดิบจักเที่ยเพิ่นอัน อิหยังล่ะ ไอ้เพิ่นกินแต่ลวกเพิ่นลวกกินนะผู้เฒ่าอ่ะนะครับนี่เป็นเป็นแถวดอกกระเจียวมีแถวเดียวครับเดี๋ยวปีหน้าจะได้ขยายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับทุเรียนอันนี้ อันนี้ผมเอ่อ ต้นนี้ผมหงายใบผิดทางนะครับ หงายหนาใบผิดทางนะครับอันนี้หงายหงายขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับบัดที่นี่มันไอ เอ่อ มันไอ หายไปฟังตรงขามเลยครับบัดที่นี่มันก็เลยงอมันเลยโค้งสินะครับมันก็สิต้องการให้หนาใบมันว่าไอ้สังเคราะห์แสงนะครับมันก็เลยงออยู่สิถ้าเป็นเอ่อ ต้นที่หงายหนาใบถึงทางนะครับเดี๋ยวให้เบื้องต้นได้นี่ครับ ต้นนี้แต่แต่ต้นนี้มันอันนั้นเอ่อเป็นใบออกเหลืองๆใบหน่อยนะครับตอนนี้เป็นโรคอยู่เขากำลัง เอ่อ บ่รู้ว่าขาดน้ำหรือว่าจังใดนะครับต้นนี้นี่เป็นใบเหลืองนะครับ โรคใบเหลืองนะครับใบเหลืองเล็กนะครับมันสีบ่ใหญ่นะครับมันสีอยู่ซ้ำนี่ตลอดนะครับ มันแท่งนอออกมามันก็สีอยู่ซ้ำนี่เออแท่งอัน ยอดออกมามันก็ใบมันสีหน่อยๆจังหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้รักษามีต้นหนึ่งเฮ็ดไปแล้วครับเฮ็ดได้แล้วแต่ว่ามันเออ ผมกำลังหาวิธีอยู่ว่าผม บังเอิญผมบังเอิญเฮ็ดได้ซื่อไหมครับว่ามันอยู่ซื่อมันก็ใบไงแก่ขึ้นมา ปกติไหมครับ ผมก็ผมกำลังเบิ่งสังเกตมันอยู่ว่าผมผมเฮ็ดจังไดจังซี่นะผมก็บ่ได้อันนั้น อ่าแตกยอดดีครับทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ สองเดือนกว่านะครับนี่นี่เบิ่งยอดมัน นะครับแตก แตกออกมานะครับมียอดแตกออกมามีหยัง หลาย นี่ครับสองเดือนกว่าครับปลูกได้สองเดือนกว่าเดี๋ยวกล้วยนะครับ อ่าผมเคยไปเห็นในในคลิปนะครับอยู่ใน YouTube นะครับเพิ่นก็บอกว่าปลูกข้างกล้วยแล้วมัน มันบ่ไงเพิ่นว่า เดี๋ยว ตอนนี้หากมันท่านได้ไปไกลครับปีหน้าก็สิได้ น่าจะได้ก้นกล้วยออกนะครับพยายามคุ้มตอมันหน่อยคุ้มตอกล้วยบ่ให้มันมันใหญ่หลายนะครับนะครับ ขึ้นอยู่ประมาณบ่ให้มันอันนั้นพยายามตัดออกนะครับแต่งตกแต่งผมพยายามให้มันอยู่ต้นหนึ่งหรือสองต้นนะครับ เอ่ออันนี้ต้นใหญ่น่าจะ กล้วยต้นใหญ่นี่น่าจะใกล้ใกล้จะแท่งปีแล้วนะครับก็เลยจงไว้ต้นข้างๆก็เลยเป็นสองต้นนะครับ นี่ อันนี้เป็นบักฮุ้งนะครับปลูกบักฮุ้งไว้นะครับ อยู่ข้างต้นกล้วย <laughs> ปลูกทุกตารางเมตรมั้ง ของผมนะครับนี่เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็แตกยอดออกมานะครับแตกดีครับตั้งตรงตะกี้แอนแอนนะครับซื้อมาใหม่ๆนะครับซื้อมาใหม่ๆมันก็เป็นแอนแอนนะครับตอนนี้มันก็มันมันอยู่ทรงมันแล้วมันก็โอเคนะครับ นะครับ นี่เป็นแถวกล้วยนี่ปลูก นี่กล้วยนะครับมีเอ่อเขือเทศนะครับ นี่เป็นบักขี้เคียบ้านเฮานะครับ เอ่อ กินตำบักหุ่งนะครับก็เลยสาดใส่แปลงแปลงปลูกนะครับแบบที่นี่มันขึ้นมากก็เลยเอา เอามาปลูกนะครับ นี่บักหุ่งนะครับตอนนี้ท่านได้มันท่านได้แยก มันอันนั้นท่านได้ได้มันแยกเพศท่านได้ได้นะครับผมก็เลยท่านได้ตัดอันนี้มันก็เลยเป็นภูมิอยู่สามต้นเนาะ จะมีทุเรียนมีบักฮุงนะครับ นี่มะเขือเทศเนี่ยเป็นหน่วยแล้วก็มีครับ ปลูกไว้เป็นหลุมนะครับ นี่ ไว้ไต่ยอดขาด นี่ครับ เป็นหน่วยแล้วนะครับเมียวเมียวน้ำกลนมันเหรอคุณ <laughs> คุณน้ำกลนมัน แม่งเหนียว ฮะ เหนียว นี่เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนทุเรียนอยู่ด้านบนนี่ที่เป็นโคกนะครับมีอยู่เอ่อสิบหกต้นครับสิบหกต้น อ่าแต่ดินฝั่งนี้บ่ค่อยดีปานใดครับมันอ่า ผมก็ตอบบ่ได้เป็นหยังว่ามันถ้าดีทั้งมันมันมันดินอยู่เป็นดินไม้อันปลูกได้เอ่อ สอง เฮ้ยผมได้สองปีครับประมาณสองปีละ สองปีกว่าๆนะครับสองปี อ่าเหตุผลที่พอดีปลูกกล้วยก็ขึ้นยากครับนี่ นะครับดินมันแข็งข้างล่างนะครับปลูกกล้วยส้นส้นข้างบนนี่ก็เอ่อสิเป็นเอ่อ มันสิงามกว่าครับผมนะครับปลูกความกันนะครับกล้วยส้มนี่ ปลูกความกัน นะครับรดน้ำยังปกตินะครับ นะฮะ ดิน ปลูกความกันนะครับกล้วยทั้งล่างนี่ก็สิเป็นน้อยๆเตี้ยๆนะครับ นะ เป็นน้อยๆเตี้ยๆบักฮุ้งนี่สิมีสุคู่เลยครับเด้อ บักฮุ้ง แล้วก็มีบักพริกบักพริกที่ไหนล่ะ นี่ครับบักพริก อันนี้บักพริกขี้หนูขาวนะครับเอ่อพอดีเอ็นเพิ่นไห่มานะครับซ่องหนึ่งเพิ่นไห่นะครับบ่ได้ซื้อ เพิ่นไห่มาก็เลยเอามาวานวานแล้วมันขึ้นก็เลยเอาเอามาปลูกนะครับเอามาปลูกสลับกันกับบักฮุงนะครับ อันไหนมันขึ้นก็เอานะนะครับตัดหญ้าเสร็จก็มา อ่าข้างนี้แก้วมังกรหนึ่งหัวตะปลูกครับแต่ท่านในพ่อเดือนครับ เอ่อเป็นแก้วมังกรสีแดงนะครับ พันธุ์มันก็เอามานำเอ่อ น้ำแม่ อ่าอยู่บ้านพ่ออยู่บ้านพ่อเฒ่าผมผมเคยเอาจากนี่ครับไปปลูกอยู่บ้านพ่อเฒ่าแล้วที่นี่มันใหญ่ ปลูกอยู่พุ่นมันหลายปีแล้วมันใหญ่ผมก็เลยไปตัดก้านมันมาแต่สั่นนะครับ เอามาปลูกนะครับ ปลูก นะฮะอายุประมาณ ประมาณเท่านี้เขือเทศนะครับนี่บอกทุเรียนทุเรียนตัวนี้ค่อนข้างแตกยอดดีนะครับงามครับตัวนี้นี่ อันตัวนี้มันถึกแดดในมื้อเช้านั่นไหม นะครับนี่ สองเดือนกว่าครับ เห็นบ่ เดี๋ยวผมซูม แตะบ้างนะครับประมาณนี้ แตกยอดดีครับตอกยอดดีทุเรียน เดี๋ยวมันก็เสียนั่นเรื่อยๆนะครับเพื่อนมาอีกคนแล้ว มาอีกตัวแล้วอันนี้เป็นเพื่อนอยู่ ข้างบ้านนะครับบ้านตรงขามนะครับอยู่ตรงขามผมสิมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ เพื่อเลี้ยงหมานะครับคนนึงมันก็มาเล่นนะนะครับ ค่อนข้างสนิทนะ มารายงานตัวติมึงไปมาเลย โอเคว่ามีน่ากินหรอกมึงกินบ่ได้ดอกมึงกินผักติ ฮะกินดอกกระเจียวติ อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะครับ กระเจี๊ยบเขียวปลูกไว้นะ นี่กระเจี๊ยบเขียวปลูกไว้นะครับ อืม ปลูกแถวหนึ่งนะครับโอ้ยมันก็ยังมาเฟี้ยอะไร นะฮะ จะหกเจ็ดหลุมนะครับปลูกไว้นะครับอันนี้เป็นกล้วยที่ตัดแต่งนะครับนะผมก็เลยเอามา ใส่หมองหมองนี้มันเป็นหินนะครับมันมีแต่หินก็เลยเอามาว่างว่างว่างไว้หามันเออ มีหญ้าขึ้นหามันกลายเป็นจุลินทรีย์เป็นอย่างไปนะครับเป็นเป็นปุ๋ยเป็นอย่างไปเฮ็ดให้ดินมันดีขึ้นกว่าเก่า นะครับหมองนี้มันมีหินมีอย่างนะครับ และหญ้าก็บ่ขึ้นนะครับอันนี้เป็นหมกม่วงเอ่อ งาช้างแดงนะครับอันนี้ม่วงงาช้างแดงนะครับ นี่หลายอันนี้ก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้ เอ่อมีบักฮุง นะครับมะละกอ มะละกอฝั่งนี้ก็ มันมีสีเหลืองๆจังหน่อยนะครับซุ้มเหลืองๆซุ้มหึ่มหนามไหมครับฝนตก ฝนตกขนาดปลูกทั้งโคกเลยครับ ฝนตก เอ่อมันอันนั้นมันมัน น้ำมันไหลไหมขนาดนี้ครับปลูกทั้งโคกน้ำนี่ครับปลูกทั้งโคกขนาดปลูกทั้งโคกเลย สิไตนะครับปลูกไผ่ นี่มะเขือนะครับ นี่เป็นมะเขือ มะเขือขาวเจ้าพระยาอันนี้ซื้อมาครับซื้อมาเอ่อสิบหกสิบหกต้นนะครับซื้อมา นี่ครับซื้อมาที่จริงซื้อมาสิบถุงแล้วเพิ่นแถม แถมมาเรื่อยแถมมาเรื่อยก็เลยอันซื้อผมซื้อต้นใหม่แล้วก็เพิ่นแถมมาเรื่อยนะครับ นะครับนี่ ซื้อต้นใหม่แล้วเพิ่นแถมมาเรื่อยก็เลยเอา แถมก็เอาเสร็จแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับมีมะเขือ มะเขือขาวเจ้าพระยานะครับ นะฮะ มะเขือนี่ไปเก็บเก็บหน่วยลายรุ่นแล้วครับบักฮุงไงซ่าสะนะครับทั้งทั้งอันผมสังเกตช่วงช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวันมันสิเอ่อ หนึ่งเลยมันรับบ่ได้รับแดดยามมื้อเช้านะครับ ช่วงกลางวันมันก็ มีห่มกล้วยน้ำเนี่ยห่มห่มเป็นห่มนะครับ ก็ว่าขืนทั้งดินแข็งมาที่นี่โอ้ยหลายแนวนะครับ ดินแข็งถ้าขี่กระเดียนเริ่มมาแล้วครับเอ่อไส้เดือนก็เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ นะครับเป็นดอกเป็นอย่างมะเขือ ครับมีต้นหนึ่งใหญ่กว่าหมู่นะครับ ไปซื้อต้นใหม่นะครับเพิ่งกระแถมมานะครับนี่ปลูก ปลูกก้อนหมูนะครับอันท่านตัดแต่งต้น ควัน นี่เจะคลองในแต่งมะเขือต้นนี้ไป โอเคอืมครับตัดแต่งมันออกนะครับห้างต้นก็เหลือตะกลางนะครับนี่ครับพยายามตัดแต่งมันออกเรื่อยๆนะครับ เก็บกระตัดเก็บกระตัดตัดเรามันมันซุ่มนี่มันสิอยู่ได้เฮาเป็นปีนะครับซุ่มมะเขือมะเขือได้หลายปีพุ่นละ นะครับมีต้นหนึ่งอยู่ทางหน้าแต่ผมมาแม่ผมปลูกอะ สี่ห้าเดือนหกเดือนเหรอผมมาอยู่กับ แปดเก้าเดือนปีกว่าแล้วครับอยู่ทางหน้ายังใส่ปกติครับถ้ามี อ่ามะเขือนี่ถ้ามี เอ่อ ใบ เอ้ยถ้ามีเอ่อ ยังล่ะเพี้ยนะครับเป็นเพี้ยเพี้ยเพี้ยแป้งนะครับเป็นเพี้ยง ผมก็ฉีดฉีดเอ่อพวกเอ่อน้ำน้ำหมักผมทั้งหลายแหล่นะครับฉีดฉีดแล้วมีมีน้ำส้มข้นไหมแล้วก็เป็นน้ำหนักไรแมลงนี่สิ ฉีดแล้วก็ มาที่นี่ก็ ถ้ามันบ่ออกหรือมันออกมาหมดจังซี่ผมก็มัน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 ตายบ่หมดจังซี่ผมก็อันนั้นผมก็เอาเอ่อผมตัดออกส่วนมากมะเขือสิแต่งกิ่งครับ แต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่ง อันนี้สิเป็นเอ่อ เอ่อละมุดนะครับสาลี่ โอ้ไม่แม่นเอ่อกระสวยมาเลยนะครับมีสองต้นนะครับ นี่น่าจะเป็นบักแข่งนะผมก็ยังเบิ่งท่านได้ออกว่าบักแข่งบักเขีย แต่คิดว่าน่าจะเป็นบักแข่งนะครับมะเขือพวงนะครับ นี่ใบกุดๆนะอันนี้เป็นข่านะครับข่า มีข่าด้วยนะครับ มีข่าปลูก นี่ นี่ข่าปลูก ข่านี่เป็นแถวครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับข่า ข่าผมสีใหญ่พอๆกันเลยครับ ใหญ่ซ่าน้ำต้นหน่อยน้ำเหตุผลก็คือปุ๋ยใส่ครับพ่วนดินพ่วนพ่วนไปแล้วรอบหนึ่งรอบสองถ้าได้พ่วน อีกอีกก็คือว่าเอ่อหนึ่งเลยมันอยู่ใต้ห่มใหม่นะครับนี่นี่ มันสิมีห่มใหม่แผงทางนี้อ่า สิบ่ถึกสิบ่ถึกแสงอาทิตย์เลยครับเด้อสิบ่ถึกดวงอาทิตย์ อ่าประมาณจักประมาณสิบโมงนะครับเก้าโมงเอ้ยสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้จังสิเริ่มถึกแสง นะครับมันบ่มันแดดเช้านะครับมันก็เลยส่งใหญ่สายจังหน่อย ครับอันนี้เป็นบักพร้าวเอ่อบักพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกปีที่แล้วสองปีแล้วมั้งนี่นะครับ สองปีผม ตอนแรกมันสิเป็นต้นหน่อยๆนะครับทั้งลาพุ่น เป็นต้นหน่อยๆอันนี้ผมกลับมานี่เริ่ม พ่อเริ่มหดน้ำมันดูๆนะครับซุมือมันก็สิเริ่มเขียวขึ้นมานะครับถามมาถึกแสงบ่บ่ค่อยถึกครับแสงนะครับแต่ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับต้นใหญ่คือว่าต้นใหญ่ขึ้นนะครับ ยังสิเป็นใบน้อยๆนะครับ เป็นใบน้อยๆนะครับ นี่มีใบน้อยๆบักทุเรียนของผมก็สิมีอยู่สิบหกต้นนะครับสิบหกต้นนะครับปลูกแบบเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ ถุงมันหลุดนะครับ ถุงหลุด ตั้งไว้เอ่อเราก็หดเราดินมันสาออกเรื่อยๆไหมครับนี่สังเกตหากมันเนอะ สังเกตหากกันนะ โอ้เห็นไหมครับ นี่ครับหากมันสิอยู่ทั้งผีเลยครับ ดินอยู่ทั้งล่างพี่สังเกตหากมันเอ่อ ผมเอ่อยังล่ะ ผมหดไปหดมานะครับผมใส่เอ่อ ที่แรกใส่ไอ้ไอ้นั่นไหมครับ เอ่อคันตักหดดินมันก็ค่อยสะออกไหลทั้งล่างออกเรื่อยๆสะออกเรื่อยๆบัดที่นี่ถุงมันก็เลยหลุดผมก็เลยดึงถุงออกเลยบัดที่นี่ทุเรียนมันได้หลักแล้วนะครับแน่นติ๊กเลยนะครับไม่แน่นย้อนใหม่เลยครับ หากมันติ๊กต้นนี้สองเดือนกว่าเกิดสี่สามเดือนแล้วครับ เอ่อเริ่ม เริ่มมีการแตกยอดนะครับนะ นี่ครับ เป็นตุ้มหน่อยๆขึ้นมานะครับเริ่มแตกยอดเริ่มยังนะเริ่มติดแล้วมันติดแล้วล่ะครับมันติดแล้ว แต่ว่า ทุเรียนนี่เป็นอย่างที่ต้องรักษาตลอดนะครับเป็นเป็นอย่างที่ต้องเบิ่งตลอดนะครับทุเรียน นี่ครับต้นนี้ก็ อันใบเหลืองหน่อยคือกันนะครับ ใบเหลืองหน่อยนะครับ นี่ต้นนี้ ถ้าไปก็มียอดออกมาครับนี่ตอนแรกผมสิว่าสิบ่บ่บ่แตกยอดบ่ยัง เริ่มมียอดออกมานะครับ เอ่อน้ำไหลพดเลยบุโอ้โหถ้าว่าน้ำไหลทั้งล่างทั้งน้ำไหลครับนะครับ นี่ครับบักเผาตอนแรกมันจะเป็นทั้งสี่ครับบักเผาของผม บักเผานี่ครับตอนแรกมันจะเป็นทั้งสี่นะครับ ต้นของบนว่าหดน้ำไปเรื่อยๆมันก็สิเริ่มเปลี่ยนทรงนะครับ หดน้ำไปมันก็สิเปลี่ยนทรงต้นมันอยู่ในโฮมนะมันแต่ต้นนี่ นะครับนี่ ตอนแรกก็ประมาณที่แหละครับมา ปลูกได้สองปีแล้วล่ะผมว่าสองปีแล้วนะครับ ท่านได้ไปใส่นะครับ นั่นมาหนึ่งเลยโฮมครับมัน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 ถึกงำแดดมันต้องมันมันบ่ถึกแดดนะครับ แล้วก็เออ เอ่อ มันบ่ถึกแดดนะครับแล้วก็มันอ่า ดินแข็งน้ำทั้งล่างนะครับเดี๋ยวค่อยๆหดน้ำไปเดี๋ยวมันก็สิค่อยๆอันนั้นไป นะครับจะค่อยลักอันนั้นของมันไป นะครับนะ อันนี้ประมาณนี้ครับบริเวณหน้าบ้านนะครับ บริเวณหน้าบ้าน หน้าบ้านนี่ก็ หลายงานเติบอยู่เป็นไรหมดแล้วครับ นะครับนี่นี่ครับ อ่าเดี๋ยว เออมันสิคอยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเด้อ เอ่อหนึ่งถ้าทุเรียนผมบ่ตายหรือตายผมก็ซื้อมาปลูกอยู่ดีครับผมซื้อมาปลูกใหม่อยู่ดีนะครับผมจะเอามันจะได้กินหน่วยพุ่นละ นะครับ มันตายมันก็สิคอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกมากก็สิแห้งๆอยู่นะครับแล้วอ่าคลิปนี้ผมบ่ได้ตัดต่อนะครับแต่ผมมีภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งที่เป็นแห้งๆที่ผมมาปลูกใหม่ๆนะครับเนาะ ตอนผมมาปลูกใหม่นะครับ เป็นอ่ามันสิเป็นดินแห้งๆแข็งๆเป็น ตัวไถคือถมทีไหมครับถมทีไหมนะครับ มันก็นั่น เอ่อถมที่ไหมนะครับมันก็เอ่อค่อยๆปรับปรุงไปนะครับผมก็ เพิ่งมาอยู่ผมผมเฮ็ดผมเฮ็ดพื้นที่ตรงนี้ตอนปีเอ่อ ปีสองพันเอ่อปีหกสี่นะครับวันที่หนึ่งปีหกสี่เลยผมขุดสระหน่วยข้างล่างครับนี่ไงแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมด้านบนนี่ละทั้งหมด นะครับบ่ได้เอาดินไปใส่มาถมด้านบนนี้ทั้งหมดนะครับ เอ่อปีหกห้านะครับก็ไปขุดคลองข้างล่าง ปีหกหกปีนี้ก็คือไปขุดคลองต่อกันไป ปีหกหกนี่ก็ขุดคลองตรงเอ่อ ตรงที่เป็นป่าบักซีดานะครับเป็นป่าบักซีดาหงเปาซื้อนะครับซื้อซีดาสายแดงนะครับ ตอนนี้ <laughs> เบิ่งในกลุ่มในอย่างตอนนี้เขากำลังปั้นเอ่อหงจวนนะครับหงจวนผมก็มีต้นหนึ่งอยู่สิได้ตอนไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ อายุสิแล้วครับโอเคครับผม อ่า ขอบคุณครับเด้อขอบคุณคนที่เขามาอ่ารับชมรับฟังนะครับเด้อ ขอบคุณอีหลีนะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมก็สิประมาณอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเนาะอัปเดตไปเรื่อยๆว่าเอ่อ อยู่สวนอยู่หยังนี่เฮ็ดหยังแน่นะครับ เฮ็ดหยังแน่มัน มันมีหยังแน่ที่เปลี่ยนแปลงนะครับมันมีหยังที่เปลี่ยนแปลงผมก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอ่อการปลูกเริ่มหน่อยลงนะครับ เอ่อสิปลูกอีกเที่ยก็มีแผนมีโปรแกรมไปอยู่ของของ ของปีหน้านะครับปีหน้าสิ เอาหน้าเฮ็ดหน้าออกให้มันหน่อยลงนะครับเฮ็ดหน้าให้มันหน่อยลงแล้วก็เพิ่มเอ่อ เพิ่มเพิ่มพื้นที่เอ่อ เพราะว่าหน้ามันเป็นปีเดียวเอ่อเฮ็ดเฮ็ดช่วงหน้าปีนะครับเวลามันถิ่มหลายนะครับ ผมก็เลยอันนั้น เอาลงว่าสิเอาข่าไปปลูกนะครับแล้วก็สิเอาดอกเจียวไปลง นะครับแล้วก็สิมีบักซีดาไปปลูกเพิ่มนะครับอีกอยู่ประมาณไร่หนึ่งนี่ละบ่ถึงไร่ดอกนะครับ ผมสิเอาจงหน้าไปประมาณเอ่ออยู่หันมันเท่าไหร่ สี่สิบคูณสามสี่สามสิบสองเกือบไร่นะครับประมาณสามงานนะครับ ประมาณสามงานนะครับที่ไปเฮ็ดหน้าซื้อนะครับ พ่อแม่ได้เฮ็ดหน้าเออแม่แล้วว่าจงไว้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นละแม่ก็เฮ็ดซ้ำนั่นละเพิ่นว่า <laughs> อันนี้เป็นพื้นที่ครับทั้งหน้านะครับเนาะ มันอยู่หน้าบ้านนี่ผมก็อยู่หน้าบ้านนะครับอืมเดี๋ยวสิเดี๋ยวไปตัดหญ้าต่อครับ มันจะมีอีกโซนนะครับไปตัดหญ้าผมตัดทีละโซนทีละโซนไปนะครับ มีหลายหม่อง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาครับรับชมรับฟังด้วยครับ ขอบคุณครับ